อันยองยอรบูน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาใน Fabledom กันนะจ๊ะ ที่เล่นกับค้างคาเมื่อนมนานนม แล้วตอนนี้ Early Access เราก็ได้หายไปเรียบร้อยแล้วเราสามารถสร้างพวกนี้ได้แล้วนะ เออ พวกสิ่งนี้ Prismatic Liquid Extractor นั่นเองนะจ๊ะ ตอนแรกเนี่ยมันมันกดยังกดไม่ได้นะ ตอนนี้เรากดได้แล้ว เนี่ยมันเปิดหมดเลย หรือว่าเปิดอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจ แต่จำได้เอ Liquid อันนั้นอ่ะมัน มันไม่ได้เปิดนะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะสร้างได้ขนาดไหนนะวันนี้ ต่อไปเราจะต้องเป็น Small City ก็คือมี หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเราขาดอีกคนเดียว ถ้า Small City เราก็น่าจะเปิด เปิดอะไรได้บ้าง อันนี้อย่างนะ Palace Main Hall ยังไม่ได้ นี่ Grape Farm อันนี้ทำได้ Juicery ก็ทำได้เหมือนกันถ้าเป็น Small City และอันนี้ล่ะ Marketplace อ่า อันนี้ก็ถ้าถึง Small City ก็ทำได้เหมือนกัน โอเค เรามารอลุ้นกันดีกว่านะจ๊ะว่า เมื่อถึงแล้วเราจะมาสร้างกันนะจ๊ะ โอ้ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ให้ดูด้วยนะ เวอร์มาก โอ้ เออ เหมือนแบบมีสอนแบบว่า instruction ตรงนี้ให้เลยนะ ดีดีดี พอมันอัปเดตใหม่แล้วมันดีขึ้นเยอะเลยเนาะ อืม ดีมาก ตอนนี้บ้านเราก็คงต้องสร้างแถวนี้ไปก่อน ไหนดูซิ เนี่ยตรงนี้ บิวไป เพิ่มเพิ่ม อ่ะทำไมเราบิวฝั่งนี้ เราไม่บิวฝั่งนี้ล่ะ <laughs> โอ้สับสนมันไม่ได้เล่นนานแล้วเป็นอย่างเงี้ย ปวดหัว เนี่ย Apple Tree Apple Tree สองอันเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่นี่ Clothing Line โอเค เออ มันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ วิธีการต่างๆ น่าสนใจ น่าสนใจ มีสอนเสริญด้วยนะ โอเคไป อืม คนเรา Street Theater โอเค เรายังขาดคนอยู่ มา เรามารอดูกันดีกว่าว่า โห นี่กดมันก็มีให้ดูเลยนะ เจ๋งอ่ะ เออ ดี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  <laughs> ไฮโซไฮโซขึ้นเยอะ จริง ทรัพยากรเราก็ร่อยหรอเช่นกัน ไม่ต่างกันนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอ Small City นะจ๊ะ เจอกันจ้ะ เนี่ย Stone Camp ของเราเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่มีงานให้ทำแล้วนะ คือหินเราหมดแล้ว แล้วก็ย้ายไม่ได้ซะด้วยสิ แล้วก็ปิดแล้วก็โอเค destroy ไปเลย โอเค แล้วก็ให้คนอื่นไปทำอย่างอื่นนะจ๊ะ โอ้นี่บ้านไกลหมดเลยอะ มีแต่สมาชิกบ้านไกล อันนี้ได้อยู่ อืม โอเคป่ะ จัดไปจ้า World Event มาใหม่ Festival Festival จ่ายสองร้อยเพื่อความสุขของปวงชน จ่ายห้า Nobility เอาไปเลย สองร้อยโหจะเหลือสี่ร้อย เอ้ย เหลือสองร้อยแปดสิบสี่ โอเค จัดไป เป็น บัฟ นะ เอฟเฟกต์ โอเค ประชาชนของเราต้องมีความสุข <laughs> Newcomers มาแล้วจ้า เขาบอกว่าทุกแปดวันจะมีคนมาเยี่ยมเยียนอาณาจักรเรานะจ๊ะ เราขอเป็น โอเค Peasant สอง Commoner หนึ่งแล้วกันนะ Welcome สุดยอด Getting settled Reach population of hundred fablings แล้ว โอเค Milestone reach เรียบร้อย แล้วก็ reward ก็จะเป็น หกร้อย coin เออ ขอบคุณค่ะ Marketplace อ่า มี liquid something นั่นแหละ แล้วก็มี Grand Theater มี Grape Farm มี Juicery เราจะทำน้ำองุ่นได้แล้วนะ ดูสิ จริงจังเวอร์ ตอนนี้ก็ Small City แล้วนะจ๊ะ อีกทีเราจะเป็น City ต้องมี หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่าน ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โอเค มา เขาขอเพิ่มงานให้น้องหน่อย โอเค แล้วก็ใครอีก อ่ะ ไม่มีแล้วเหรอ แปลกจัง อ๋อ มี World Map ให้กดด้วย World Map Mission Second เดี๋ยวไว้ <laughs> วันนี้คงอีกนานนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เออ เราต้องมีกองกำลังเยอะด้วยอ่ะ เฮ้ย ขอดูหน่อย จำไม่ได้แล้วนะเนี่ย อันนี้ Missing Health ด้วยนะ ขาดสุขภาพ นี่นี่แปด นี่สี่ นี่สี่ อ๋อ เราต้องมี Commoner แบบว่างงานด้วยเหรอ แปดคน Archer โอเค อันนี้ก็คืออย่างละหนึ่ง ได้ได้ได้ โอเค Archery แล้ว barrack เราพอปะเนี่ย อ่า บา barrack เราเยอะนะ เราขาด โอเค แล้ว เอาใครออกบ้างอะ Granary ดีกว่า เอา Granary ออกสัก คนหนึ่งแล้วกัน โอเค แล้วก็ไปเป็น ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ อ๋อ not enough material <laughs> โอ้จำไม่ได้นะเนี่ย ต้องใช้ห้าอัน อาวุธเรายังไม่ได้สร้างเหรอ แล้วก็มีนี่ แต่เราไม่มีถ่านหินกับเหล็ก โอ้โห ปัญหามันแบบช่าง รับซับซ้อน คนมันใช้เยอะอะ ทำไม่ทัน เออ มีล็อกไว้ด้วย ล็อกไว้ทำไมอะ อ๋อ ล็อกไม่ให้เอาของออกไปนะ ขาดถ่านเนาะ ถ่านก็คือไม้ ไม้ ไม้ไม่พอ mission reward จะได้ไม้กับได้ถ่าน นี่คืออะไร ไปไหนเนี่ย peasant หนึ่ง อ๋อ คนว่างงานใช่ไหม ขอชาวบ้านออกมาหนึ่งคน จากที่ไหนก็ได้ ขอออกมาจาก Laborer แล้วกัน โอเค ทำให้กับ เจ้าหญิงแอกเนสก่อนนะคะ อันนี้ เอามาได้คนเดียวเหรอ อ๋อ ไอซี แล้วจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> เอาไปไป ลองดู ลองดู ไม่ผ่านไม่รู้ เอ้ย <laughs> ผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลอง ลองก่อน ลองก่อน โอ้จะซื้อ ซื้ออาวุธ ซื้อ ซื้อจากอันนี้ดีกว่า อาวุธ อาวุธ โห มีน้อยมากเลยอะ ขออาวุธหน่อย ห้าแล้วกัน <laughs> ให้จิโอนี่เก็บไว้หนึ่ง ไอรอนเนาะ โห ต้องแลกเยอะเลยอะ ผักเหรอ เอาตังค์แล้วกัน โห ตังค์นี่คือน้อยกว่า เอ่อ อะไรเนี่ย Stone Brick เหรอ ให้เท่าไหร่ได้บ้างอะ อันนี้ยี่สิบนะเนี่ย กดรัวๆเลยนะเนี่ย สิบเจ็ด request trade โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็ Sword Fighter หนึ่งคน ไม่พออีก <laughs> ไม่ได้อีกอะเนี่ย อันนี้แล้วกัน เออ Archer ไปก่อน โอเค หนึ่งคนก็ยังดี เออ ปวดหัวดีแท้ อ่ะ ฝึกหนึ่งคน อันนี้เท่าไหร่ สิบเจ็ดเท่ากัน อืม ขอบคุณค่ะ พอสิ เอาพอด พอด พอด อ่ะ <laughs> ชีวิตวุ่นวายและยุ่งยาก กลับมาเล่นก็ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ ซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ ไปไหน โอ้ not enough material หรือมันยังไม่เดินทางมา เอา เอาอาวุธฉันไปไหน พวกคุณเอาอาวุธดิฉันไปไหน เออ อาวุธหาย อาวุธหายค่ะ เซ็งเลย จริง จริง สุดจริง ข้าขออีก ห้า ตังค์นี่ต้องเท่าไหร่เนี่ย ร้อยหนึ่งไม่ใช่ สองร้อยเลยเหรอ โอเค พอดอยู่ ได้แล้วนะ เห็นนะ อามาเมนเนี่ย ฉันต้องได้ เออ เมื่อกี้มันหายไปไหน ต้องยอมแลกหลายอย่างมาก มีคนขโมยแน่เลยทุกคน ทำไมทรัพยากรเรามาดูช่างน้อยขนาดนี้ โอ้ แต่อย่าลืมว่ามันเหมือนมีว่างๆอยู่นะ โอ้ นี่ไงว่าง รอก่อนแล้วกัน ร้อยห้าสิบห้า เรารับได้อยู่ เยอะอยู่ โอเค งั้นเจอกันอีกทีก็ ก็ตอนไหน ซิตี้เหรอ ไม่น่า ไม่น่าถึงมั้ง <laughs> ลองดู ลองดู ลองดูอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้ะ Forging some weapons เป็น quest quest อันใหม่นะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเรา produce แปด armament เนี่ย แล้วก็จะได้ nobility แล้วถ้าทำไม่ได้ก็ fail ก็ลบ ติดลบ ทำไม่ได้แน่นอนนะ <laughs> ผักเต็ม เนี่ยขึ้นรูปแบบว่า storage full military rankings จากเก้าอันดับเราอยู่ที่อันดับที่แปด โอ้เราได้ร้อยคอยด้วย โอ้สุดยอด อยู่อยู่ <laughs> เกือบล้างท้ายนะ เออ ยังได้ตั้งร้อยหนึ่งเนี่ย เจ๋ง สุดปังมากเวอร์ เราสร้างอะไรเพิ่มดีกว่า เหมือนจะได้ของมาเพิ่ม อันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย เอาไป catch บอกว่าจับปลาให้ได้ห้าสิบตัว จะได้ห้า nobility ถ้าทำไม่ได้ก็ติดลบ คิดว่าตัวตึงเรื่องปลาอยู่นะ เออ น่าจะทำได้ เราต้องบิวด้วยว่ะ บิว fisherman hut เหรอ อืม กด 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 postpone ไม่ได้ด้วยนะ เออ บิว fisherman hut ก็ได้ โอเค ในสามสิบวัน พอดก่อน <laughs> พอดก่อน บิวตรงนี้ก็ได้นี่ fisherman hut มาทำ quest ก่อน โอเค ไม่ต้องสอนก็ได้ เล่นเป็นแล้ว หมุน โอเค กด R เอ๊ะ ด้านนี้นี่ เฮ้ย นี่พอดีเลย มีทางเข้า โห เรือออกไงอะ <laughs> เรือออกไง ไม่เข้าใจ เออ เออเนาะ เออ เมื่อกี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ไหม แล้วเดี๋ยวค่อยตกแต่งเอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเล็งแป๊บนึง เออ อันนี้ บิวไหวปะวะ ลืมดูเลย <laughs> หินกับไม้แผ่น โอเค อ่ะ สร้าง ทุกคนสร้างอันนี้ก่อน ทันปะวะ ชักชักไม่แน่ใจแล้วสิ ชักไม่แน่ใจแล้ว ลืมดูเรื่อง resource ไปเลย Grape Farm จริงก็สร้างได้เลยนะ มันไม่ผลกระทบอะไรแล้วนี่ Juicery Grape Farm Grape Farm มาสร้างไว้แถวนี้ก็น่าจะดี เออ ฟาร์มองุ่น ฟาร์มองุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำภารกิจอันนี้ให้เสร็จก่อน ไหวไหมวะ <laughs> ไหวไหมอะเจ๊ อู้ กด follow เอ๊ะ ตอนนั้นมันกดอย่างนี้ได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แล้วหมุนกล้องไม่ได้ด้วยนะ อู้ complete an off world mission ไหนดูซิ world map อ้าว ไม่ได้ดูตรงนี้เหรอหรือดูตรงนี้ถูกแล้ว อ้าวไม่ใช่ อ้าว อ๋อ อันนี้ <laughs> งง Mission completed สำเนียงไทยเวอร์ Mission completed สรุปว่า ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ้าว รอดด้วยนะ Mission success โอ้ ปรบมือ สุดยอด ก็ได้ไม้มาสอถ่านมายี่สิบหก โอเค ไม้ไม้สอง ไม้ห้าสิบสอง ถ่านยี่สิบหก อ่า relationship ก็ไม่เอฟเฟกอะไรใดๆกับ Agnes นะคะ เออ รอดตายด้วยเว้ย Danger ไม่มี สุดยอด ขอบคุณมากเลยหนู หนูอะไรนะลุง ขอบคุณนะอาจารย์เช่ อาจารย์เช่ขอบคุณนะคะ รอดตายแล้วเว้ย <laughs> ชีวิตนี้จะมีอะไรทันบ้างระหว่างสร้าง Fisherman Hut หรือว่าเด็กกับเจียววันนี้ <laughs> โอ้ย ขณะนี้ฮีโร่ของเราก็เหมือนเริ่มที่จะมี แล้วฮีโร่เราอยู่ไหน เอออยู่นี่ กำลังฮิวอยู่นะ เออ กำลังฮิวตัวเอง ฮีโร่ทำไมยืนอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะ แล้วสมาชิกท่านอื่นอยู่ไหน นี่มันอยู่นี่เลย อ้าวกดไม่ใช่กดอย่างนี้ <laughs> เอาคลิกขวาเหรอ โทษโทษกดผิดกดผิด อ่า คลิกขวา to move โอเค Fisherman Hut Fisherman Hut Fisherman Hut รุ้นมาก รุ้น รุ้นเหลือเกิน ไหนคนว่าง จับยัดให้หมด หมดแล้วมั้ง เออ unemployed เท่ากับศูนย์เราก็สร้างไกลไปไหมไม่ เดิน เดินไหวไหมคะ ไม่หินเราน้อยจังเลย หินเราเหลือน้อยจังเลยค่ะ ไม่ได้การแล้ว <laughs> ซื้ออีกแล้ว ตอนนี้เรารวย หินมันมันหน้าตาเป็นยังไงนะ อ๋อหน้าแบบนี้ เจ๊ไม่มีเลยเหรอ
그대는 선물입니다. 하늘이 내려준.
วินิเฟรด วินิเฟรดไม่มีเหรอลูก ไม่มีก็ นี่มีไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง ขอสัก เอ่อ สามสิบ เท่าไหร่อะสามสิบเนี่ย อู้ แพงไปแพงไป ร้อยห้าสิบ โอ้ก็เป๊ะอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> Quest ขอบคุณค่ะ คุณสามี ว่าที่สามีหรือเปล่า วงเล็บ <laughs> มาได้หินแล้ว ได้หินมาแล้ว เดี๋ยวขนทันไหม แค่นั้นเอง ช่วยเร่งทำให้หน่อยนะคะ ขอร้องละค่ะ ช่วยทำ Fisherman Hut ให้เสร็จหน่อยค่ะ รบกวนด้วยนะคะ ไม้ ไม้ได้แล้ว แต่ว่าเหลือแต่หินนี่แหละ นี่คือนั่ง นั่งหลับกันอยู่ปะเนี่ย เหมือนปลาเราก็จับได้ง่ายอยู่นะ มาลองดู ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวสร้างนี้ให้เสร็จ เดี๋ยวจะไปสร้างพวกไร่องุ่นแล้วจ้ะ ไม่รู้เรียนคำนี้ไปหรือยังนะ คำว่าเรือในภาษาเกาหลี เรียกว่าแห่ สระเอ พอผ่าน แห่ แปลว่าเรือ แบบเรือแบบเรือลำเล็กอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็เรียกได้หมดแหละ แหม ระหว่างรอแล้วก็เรียนเกาหลี มีอะไรให้เรียนอีก อันนี้ไง หิมะตก นุ่น นุ่นคือหิมะ นูนีวาโย คือหิมะตก วาโย มาจากคำว่าโอดา นะ โอดาเป็นเหมือนรากศัพท์นะจ๊ะ นูนีวาโย ก็คือหิมะตกนั่นเองจ้า แก๊งนี้เป็นอะไรอะ ถ่านหมดเหรอ ถ่านหมดอะ ต้องใส่ถ่าน อ่ะไม่ใช่ สงสัยเราต้องซื้ออีกแล้วมั้งเนี่ย ใช้เงินแก้ปัญหาทุกครั้งเลย ไหนคุณพรี เจวานี่ขอหน่อย ว่าถ่าน โอ้คุณพรีก็ ก็ไม่ไหวเหมือนกันยากลำบาก วินิเฟรด วินิเฟรด เออถ่านเธอเยอะ ขอหน่อย สักห้าสิบได้ไหม เราไม่มีถ่านเลย สองร้อยก็ไม่พอนะ เอาไม่อยู่ เท่าไหร่ สองห้า สองห้าก็เอาไม่อยู่นะ สามร้อย สามร้อยก็ไม่อยู่นะ ตังเราเหลือเฟือ โอเค สามร้อยสิบสามบาทกับถ่านห้าสิบก้อน ขอบคุณค่ะ <laughs> เรารวยทำอะไรก็ได้ อันนี้แกสเซอร์ ห้าสิบฟิชเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้ยัง ยังไม่เสร็จ ไม่หินหายแล้ว <laughs> เธอมีอยู่แปดสิบสองแล้วขอขอสักเจ็ดสิบได้ไหม เออเดี๋ยวมันต้องทยอยทยอยซื้อดีกว่า เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันเอาหมด มันเอาไปทำอย่างอื่นหมด ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมเหรอแล้วตอนนั้นเราเอาสามสิบเหรอจำไม่ได้ ขอบคุณค่ะ ถึงว่ามันไม่ทำงานแล้วมันอยู่ที่สิบเจ็ดก้อน อ่ะขนขน แบกขนขน ใช้ทีละหน่อยทีละหน่อย ขนได้ทีละห้านะ แบกแบกขนขน มา มีคนมาเพิ่ม มีคนมาเพิ่ม ทำงานซะ ทำงานซะ ถ่านเถิดนี่มัน มันไปไวมากเวอร์ แต่ก็ได้อยู่แหละมั้งคิดว่า เนาะ เวลานี้เราก็รอไปก่อน อันนี้ไง ได้สองเลยเหลืออีกสองแล้วเนี่ย โอเคเลย เดี๋ยวนั่งรอสักครู่ สักครู่เดียวเท่านั้น ระหว่างนี้เราก็รอมาเรียนเกาหลีกันดีกว่า ถ่านที่ว่านี้ โค ภาษาเกาหลีเรียกว่า ซอกท่าน ซอกท่าน แปลว่า ถ่านนี่เองนะจ๊ะ ซอกท่าน ซอกท่าน มาดู World Event Stone Magic อะไรอีกเนี่ย มีมาขายของแล้วแหละ เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหินให้กับ Deposit สี่ร้อย เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน Stone Deposit ไม่รู้เรามีเยอะขนาดไหนนะ มีหินเลย เอามาเหอะ <laughs> ได้ ได้จริงไหมเนี่ย เรา เราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ของ ของที่มีอยู่แล้วหรือว่ายังไง เราเข้าใจอะไรผิดปะ Stone Deposit มันต้องอยู่ที่ ที่ไหน ต้องอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เราคงไม่ได้เสียค่าโง่ไปใช่ไหมทุกคน ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่หรอก มันต้องมีบ้างแหละ ไม่เป็นไร ตังเราหาใหม่ได้ อย่าคิดมาก เพราะเรารวย เฮ้ย นี่ไง เหลืออีกสิบสอง สิบเอ็ด <laughs> ดิ้นรัว สิบสอง วันเท่านั้นกับการสร้าง Fisherman Hut ทุกคนเร่งมือหน่อยค่ะ อาจุมา อาโจชิ อาจุมา อาโจชิ เร่งมือหน่อย เร่งเวลาให้เลยแล้วกัน ลุ้น ไม่ต้องลุ้นหรอกค่ะ เพราะว่าไงก็ผ่าน แหม โนดโนด มาแบบนอนมาเลยเนี่ย เสร็จพอดี สู้เขาค่ะ อาจุมา อาโจชิ <laughs> เหนื่อยทำไม อาจุมา อาโจชิ ได้ reward แล้ว เคลมเลย Nobility เจ๋งมาก แหม่ สุดยอด Stock Empire ทำอะไรอะ ทำหลายอย่างจัง มี Gather หนึ่งร้อย Iron Produce หนึ่งร้อย Plank Produce ห้าสิบ Stone Brick เออ เรายังไม่มั่นใจนะว่าแบบเราทำได้จริงหรือเปล่า ไม่เอา ไม่ ไม่เอา ไม่เอา <laughs> เรา เราอย่าหวัง อย่าหวังเลยนะ อย่าหวัง เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่ามักมาก เออ อะไรอย่างงี้ อันนี้เขาฮิวเต็มแล้วนี่ ภารกิจจีโอนี่ นี่ mission Danger Very High อ๋อค่ะ commoner แปดท่าน อันนี้ครบแล้ว ครบแล้ว อาร์ ไอ ซี แสดงว่า commoner ต้องเป็นแบบว่างงานใช่ไหม เยอะมาก เราเราปล้นปล้นหน่อยได้ไหม <laughs> จะรอคนใหม่เหรอ ก็ได้นะ ได้แปด เออ ได้เพิ่มอีกแปดคนพอดีเลย รอคนใหม่ก็ได้วะ <laughs> รอคนใหม่ก็ได้ ไม่ง้อ เออ รอคนใหม่ก็ได้ ไม่ ไม่มีใครให้ทำงานละ ไม่เอาแล้ว <laughs> เอาด่วน ขอขโมยได้ไหม ไอขอขโมยได้ไหมจ๊ะ บอกคนหนึ่งนะจ๊ะ ผ่านยังเนี่ย ทำไมต้องเกี่ยวกาด เกินด้วย เวอร์มาก สตาร์ทได้เลยปะ อ่ะ ไปแล้วเนาะ มันต้องมีคนตายกลับมาแน่นอนเลย Danger very high นะจ๊ะ โอเค commoner ที่เหลือ จับยัดเหมือนเดิม ไม่เอา เอาออก <laughs> เอา เอาไปทำไอ้นี่ดีกว่า Fisherman Fisherman Hut เออ ดีมาก ต้องแบบนี้ ใช่เลย เดี๋ยวรอดูว่าเราจะ complete mission นี้ไหมนะ แต่เราทำมาห้า mission เลยนะ เพิ่งทำไป mission เดียวเอง โหดร้ายมาก เจวานี่ นอกจากใช้เงินเลยใช้แรงอีก
그대는 선물입니다. 하늘이 내려준.